ขนี่ท่านผู้ชมนี่ที่ถูกเลขนี่งวดนี้นะครับ นี่รู้สึกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่โดนเลยนะครับ นี่โดนเลขดังเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ นี่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ให้ รู้สึกว่ามีเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้84ด้วยนะงวดนี้นะครับ84 85 58นะครับ โดนเลขดังนะครับ งวดนี้นะครับ ผมว่าไม่แน่นะมันอาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะครับ น่าจะออกงวดนี้ก็ได้นะครับ อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมภาพบรรยากาศนะครับ พามาชมภาพบรรยากาศ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ที่ร่วมทำบุญมาด้วยกัน นี่ ตอนนี้ก็ได้มาประจำรถตอนนี้ก็ได้ใช้งานนะครับ ก็มีการเอาออกใช้งานด้วย นี่มาแล้วนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ที่ท่านผู้ชมร่วมบริจาคร่วมสมทบทุนมา
รับศพอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์มาบางสองมื้อนี่
อ๋อเพิ่งใช้งานมาแล้วใช่ไหม
โอ้ยขนศพมาแล้ว
ทะเบียนนี้ ว้ายทะเบียนนี่ก็งามนะครับเลขนี้ดังแห้งนะงวดนี่สอง เห็นไหม มักบ่
มักงวดนี้แหละ
มักงวดนี้แม่นบ่
แม่น
อ๋อมักงวดนี้ ปกติซื้อเลขบ่
ซื้อกัน
ได้โอกาสถามเลขพร้อมเลยเด้นี่ <laughs> คนหาเลขนะก็สิถามเลขอย่างเดียวแล้วเนาะ เออ
ตามเบิ่งก่อนนี่
ถ้าเบิ่งงวดนี้
มีคนเฒ่าได้ขึ้นแล้วคนหนึง
งวดเมื่อกี้ซื้อหลายได้
อ๋อมีผู้เฒ่าได้ขึ้นแล้ว
ก็คนศพมันเด้
อ๋อ
คนแรก
อ๋อ
อายุ71
11 ปี
อายุ71
ครับ
เลขเขาให้มา7181
เนี่ยมันเข้ามันเลยนี่เห็นบ่
ศพแรกที่ขนอายุ71 ปีขนมาจากโรงพยาบาลสุรินทร์ ใส่ stretcher นี่แหละใส่ของที่ได้มานี่แหละขน
71
ครับ
โอ้โหยอดบริจาคกับ17,000 17,000ก็พอดีตัวนั้น71
เขาอีกแล้วเนี่ยคือขึ้นซื้อลง18 81
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับท่านผู้ชมเอาเลขนะครับ โอ้โหเป็นอย่างเนี้ยครับอันนี้อันดับแรกต้องหาเลขให้ท่านผู้ชมก่อนได้มาอย่างไรก็เอาเลขครับไปฝากท่านผู้ชม นี่นะครับ ขนศพนะครับขนศพศพแรกนะครับศพแรกที่ใช้งานนะครับปกติก็ไม่ใช่ขนเฉพาะศพนะขนคนเจ็บคนป่วยด้วยนะครับนี่ นะครับ ศพแรกนะครับ อายุ71ปีนะครับ อายุ71ปีนี่ นะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ วันนี้ก็มามอบนะครับ มามอบให้ก็ กำลังมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ของมือหนึ่งนี่หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นอันนี้เราก็ตามกำลังศรัทธาของท่านผู้ชมนะครับ ตามกำลังศรัทธาของท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ทะเบียนรถนี่สองคันนี้รู้สึกว่าจะโดนเลขเจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วยนะครับ โดนเลขดังด้วยนะครับ ทั้ง17ทั้ง18นะเข้าหมดเลยนะครับ เข้าล็อกหมดเลย เข้าล็อกหมดเลยนะครับ ใครชอบนะครับ ใครชอบนะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับส่วนตัวผมในงวดนี้ผมจะซื้อ ผมซื้อแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าผมจะซื้อนะครับไอ้18 18 17นี่ผมซื้อแล้วนะครับ นี่ งวดนี้ผมจะซื้อ58 58นี้ถ้าใครชอบก็ซื้อนะครับเพราะมันเป็นทะเบียนรถผมเหมือนกัน ทะเบียนรถผมคันนู้นมันก็58มันก็ตรงกันนะครับคันนู้น แล้วก็เลข18 18 17นี่ซื้อแล้ว เอารวยรวยรวยนะครับ
รวยๆนำกัน
รวยๆนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
รวยๆนำกัน
นี่ ผมบ่สนใจอหย่างดอกผมสนใจว่าศพแรกนี่อายุ71ปี ศพแรกอายุ71ปี โอ้ยหนุ่มรูปหล่อนะครับคนนี้รูปหล่อคักเลยนี่ เป็นไงไปสอบมา รู้ผลยัง
รู้แล้วครับผม
ก็ถามที่ถามเป็นยังไง
ม่วนวะ
ม่วนอยู่
เขินกล่องอยู่ครับเขินกล่องนะครับ อันนี้น้องเขินกล้องนะครับ ปกติก็ไปนอนด้วยกันประจำ <laughs> เอ้า ท่านผู้ชมนะครับนี่71นะครับ71 17ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ
เข็นเข้าไปในเฮียนเขาเอา ให้เขาตอดขึ้นนั่งเขาก็เข็นมาขึ้นรถไปสินะ
ครับ
มันสะดวก
สะดวก
เวลาเขาเคลื่อนย้ายคน นี่ก็เสาน้ำเกลือ
ก็น้ำเกลือ
เสียบเสาหอยน้ำเกลือ
ครับ อันนี้เดินทางไปเอามาแต่ไสครับเดินทาง
วัดไร่ขิง
โอ้ไปเอาอันนี้พ่อได้เงินบริจาคก็ไปวัดไร่ขิงเลย
ไปเลยพอดี หมอน่ะมันก็เป็นกู้ภัยกันบัดที่นี่ คือว่าทางกรุงเทพเนาะทางกรุงเทพอะเตรียมสิเฮ็ดได้พอดีเขาให้เทิงล่างทั้งอันนี้
ครับ
ก็เลย ดี ก็คือ สะดวกเฮาเมื่อฮอดก็ ว่างจบเลย
รับคนป่วยนะครับได้คนป่วย
แต่ก่อนเนี่ย
นี่นะครับท่านผู้ชม
คนป่วยติดเตียงนะ
อ๋อส่วนมากปกติไปรับแต่คนป่วยติดเตียงหลายเนาะ
เพราะว่าคันคนป่วยธรรมดาส่วนใหญ่เขาก็ย่างขึ้นรถได้จังซี่แหม
ครับ
มันก็บ่ค่อยยากบางเทื่อญาติพี่น้องเขาก็พามาเองแต่คันพวกป่วยติดเตียงนี่ลางคนก็ถุงเหี่ยวถุงสายให้อาหารจังซี่นะการเคลื่อนย้ายมันก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่อบรมมาจังซี่นะคือจั่งกู้ชีพกู้ภัยนี่เขาอบรมมาเรื่องการ
ครับ
ยกเคลื่อนย้ายคนป่วยประเภทนี้ แล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันสะดวกเพื่อความปลอดภัยของคนป่วย
ครับ
แล้วมันก็จำเป็น แรงเลยแหละเฮ็ดให้การเฮ็ดงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น พอได้มาแล้วมันก็
อ๋อ
ง่ายอันนี้ก็ไปรับคนป่วย ติดเตียงมาแล้วเอ้ยส่งคนป่วยติดเตียงไปโรงพยาบาลสุรินทร์มา ตัวเนี้ยตั้งแต่เอามาไปส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลสุรินทร์มาแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วก็ไปรับศพโรงพยาบาลสุรินทร์ เที่ยวหนึ่ง
ครับ
วันนี้ก็มา standby งานอยู่ในบ้านงานรอพระก็เลยยังบ่ทันได้เพิ่งแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวาน
อ๋อครับนี่เนาะครับก็ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาแล้วนะครับรถเข็นนะครับที่ท่านผู้ชมร่วมสมทบทุนมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับ
สภาพนี่พร้อมล่างอะปกติเขาขายกันอยู่ประมาณ20,000
ประมาณ20,000
ทั่วไปที่เขาขายกันประมาณ 20,000นะ
ประมาณ20,000
แต่ว่าอันนี้เป็น กู้ชีพนำกันเป็นกู้ภัยนำกันเขาเซาเฮ็ดเขาก็เลย
ครับ
ถือว่าซอยๆกัน
ช่วยๆกันนะครับ
คันเฮาบ่ให้บ่ตัดบ่ให้คนก็เราก็
อ่า ครับ อืม
เลย
นี่ โอ้นะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับนี่ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่สมทบทุนมา
คือจังหมู่ กู้ชีพกู้ภัยต่างๆที่อยู่แบบเนี้ย เป็นเคิ้นเป็น นิติบุคคลเนาะคือเป็นของบ่แม่นของหน่วยงานราชการ มันก็บ่มีงบประมาณ บ่มีอิหยังที่หน่วยงานราชการเขามา support เราดอก
อ๋อก็คือเฮ็ดกันเอง
ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าเราเอง
อยู่ในกระเป๋าตัวเองนะครับ
เติมน้ำมันรถก็เงินเรานี่ล่ะ
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างในรถเงินเรานี่ล่ะไปซื้อเว้นแต่ว่ามีบางคนจั่งซี้แหละนี่
ครับ
คือคนเขาเห็นความสำคัญเขาก็เมตตาเรา
ครับเมตตา
ผ้ากงผ้าก๊อซน้ำเกลือล้างแผลอิหยังจั่งซี้ ลางเทื่อคนเขา เห็นเราเฮ็ดคนที่เขาเข้าใจเขาก็ ซื้อให้ แต่ส่วนใหญ่ก็ซื้อเจ้าของเอง รถเสียก็ซ่อมเจ้าของเองเพราะว่ารถเจ้าของเอง รถเจ้าของเองผู้ลางคนว่าเฮ้ย มันมีนำบ่คนบ้าปานนี้เอารถเจ้าของมา แล่นรับใช้ชาวบ้าน
เออคล้ายๆว่าบางคนเขาก็สิว่าถ้าบ่มีผลประโยชน์คือสิเอารถมาใช้เนาะ
แม่น
แต่ว่านี่บ่เคยได้บ่
บ่ มีหยังครับมีบ้างคือว่าเราไปซอยเขา รับคนป่วยคนหยังลางคนเขาก็แต่บ่แม่นทุกคนเดะต้องบอกว่า ใน 100% สิมีอยู่ประมาณจัก 10% นี่ล่ะ ที่เขาบอกว่าเอาละค่ากาแฟ100 200จั่งซี้แหม
อืม ครับ
มีบ้างน้อย
อ๋อ
เพราะว่าเราบ่เคยเรียกร้องอิหยังทั้งสิ้นแล้วก็มี เวลาเขา มีงานศพงานหยังลางเทื่อเจ้าภาพเจ้างานเพิ่นเห็นหมู่เราเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นก็เอิ้นไปรับทุนเวลาเขามอบทุนน่ะนะก็มีแหน่
ครับ
มีแหน่บ้าง ก็นั่นแหละส่วนหนึ่งก็ได้มาเติมน้ำมันแหน่มา นี่บริหารจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้มีงบประมาณจากหน่วยงานราชการเดะ บ่มี
ไม่มี
ผู้ลางคนเขาก็ว่าบ้านั่นแหละ
<laughs>
บ้าหยังเอารถเจ้าของ
เออ เออเอารถเจ้าของมาแล่น
มาแล่นใช้รับใช้คนว่าซั่นว่า
เออครับ
แต่มันก็ คันมาเฮ็ดแล้วสิรู้ว่ามันมีความสุขมันสบายใจ
มีความสุขพูดง่ายๆก็มีความสุขนะครับมีความสุข
มันอย่างน้อยๆบางคนเขาอยากเฮ็ดแบบนี้แต่เขาบ่กล้า เขาก็มาสนับสนุนเราคือจั่งซี้ ใจเขาอยากเฮ็ดเดะอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครับ
แต่ว่า ใจแข็งบ่พอ ก็สนับสนุนจั่งซี้แหละ
ใจแข็ง เออคือเรื่องรถย้านเนาะ
คือจั่ง FC ของช่องที่สนับสนุนมาจั่งซี้แหละ
ครับจาก SR Media เนาะ
อันนี้ก็ เป็น
SR Media
ช่อง SR Media ที่สนับสนุนมานี่ก็เป็นบ่ง่ายก็ทางสมาคมก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับ
ได้ตัวนั้นมาก็เอามาใช้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ก็ได้บุญนำกัน
ไปบุญนำกัน
ได้บุญนำกัน ครับ บอกให้ฮู้ก่อนว่า เอ๊ะผู้ลางคนว่าอู้ได้มีงบประมาณมีหยังจากหน่วยงานราชการเขาซอยบ่หยังสิบ่มีครับบ่มีบอกเลยว่าบ่มี
บ่มีเนาะบางคนเขาก็บ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจ ที่เขามีเงินเดือนมีหยังคือพวกกู้ชีพตำบลกู้ชีพของอบต.
ของอบต.น่ะเขามีเงินเนาะ
คือเขามีเงินเดือน ครับ เขามีเงิน แต่ว่ามันก็สิบ่คือกัน ตรงที่ว่ากู้ชีพอบต.ที่เขาเป็นกู้ชีพของตำบลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ้าฟังคำสั่งของศูนย์สั่งการ ศูนย์นเรนทรอย่างเดียวก็คือเคสฉุกเฉินอย่างเดียว
ฉุกเฉินอย่างเดียว
แม่นคืออุบัติเหตุฉุกเฉินเจ็บป่วยฉุกเฉินที่โทร1669อ่ะ
ครับแต่ว่านี่ของเรามันไปตลอดไปทั่ว
โรงพยาบาล ของเฮานี่คือว่าพ่อใหญ่อันนี้ลูกเต้าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเบิดป่วยอยากไปหาหมอ
เออ
แต่ว่าบ่แม่นป่วยแบบฉุกเฉินเด้ก็คือว่าหมอนัดจังซี่แต่ว่าป่วยติดเตียงย่างบ่ได้
ครับ
มันบ่แม่นป่วยฉุกเฉินพวกนั้นเขาก็บ่มารับเด้เพราะว่าเขารับแต่เคสฉุกเฉินน่ะนะเขาก็ฮู้จักเฮาเฮาก็ไปรับลางเทื่ออยู่โรงพยาบาลเนี่ย รักษาหายแล้วพ่อใหญ่อันนี้ลูกเต้าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเบิด
ครับ อืม
รักษาหายแล้วบ่มีรถกลับบ้าน แต่ว่าบ่แม่นกลับบ้านแนวคนเฒ่าเนาะสิย่างโยงๆกลับบ้านก็บ่ได้ป่วยนะโรงพยาบาลเขาก็ประสานมา
ครับ
ทางตึกผู้ป่วยในเขาก็ประสานมาว่ามารับคนป่วยกลับบ้านให้แหน่เป็นคนป่วยติดเตียง
ครับ
บ้านนั้นบ้านนี้เฮาก็ไปรับ ส่วนใหญ่ที่เป็นเคสแบบนี้ เป็นเคสที่บ่แม่นฉุกเฉินนะคือบ่แม่นป่วยฉุกเฉินเจ็บฉุกเฉินเป็นเคสแบบยากไร้ลูกเต้าบ่มีไผอยู่นำเฮาก็ไปรับไปส่งไปดูแล
อ๋อครับเนาะบางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะ
ซึ่งมัน แม่นบางคนก็สิบอกว่า
อ๋อนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับนี่ก็มาแล้วนะครับมาเก้าอี้นอนเลยนะครับผู้มีศรัทธานะครับก็อ้าวใครอยากเป็นตัวแทนพูดนะครับท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ของช่อง SR Media ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาพวกเรานะครับ ก็จิตอาสานะครับ ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนนะครับทำด้วยใจ จะให้เอาเงินหมื่นไปหาซื้ออันนี้ก็คงจะลำบากนะครับ เพราะว่าพวกเราเอาแค่เติมน้ำมันดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็พอสมควรอยู่นะครับ ช่วงนี้น้ำมันก็แพงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้FC
ครับ
เมตตามาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็เราสัญญาว่าเราจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ FC ที่สนับสนุนงบประมาณมาก็ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
ขอให้ร่ำๆรวยๆ
จะได้มาทำบุญร่วมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ